คือต้องบอกว่าการจับฉลากนี่ก็เป็นเรื่องที่อาศัยดวงนะนะครับคือคือด้วยในในงานวันนั้นเนี่ยคนที่ราศีที่ดวงดีในช่วงนั้นเนี่ยเป็นคนที่เกิดราศีตุลน,นะครับคือคือปกติในใน,ในทุกๆปีเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องดวงปีหน้าพูดถึงใครจะโชคดีมากก่อนที่จะเริ่มจับรางวัลน,นะครับซึ่งในงานเนี่ยคนราศีตุลเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมีอยู่สองคนนะก็คือน้องเอฟ ทักษออน,นะครับแล้วก็คุณแอมทปรผสมแต่ว่ามีเงื่อนไขเพิ่มมาอยู่นิดนึงคือวันนั้นเนี่ยด้วยอันนี้เป็นเรื่องโหราศาสตร์นะฮะมันเป็นวันที่แบบนิ่งๆหน่อยก็ต้องบอกว่าก็เลยพูดต่อไปว่าเอ๊ะวันนี้ใครที่แบบเกิดราศีตุลแล้วพูดน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นคนที่มีโอกาสได้รางวัลน,นะครับอจบประโยคนี้ปุ๊บจากน้องอ้ําที่พูพูดอยู่เนี่ยหยุดพูดทันทีปิดวาจา แต่ตัวเองไม่ได้อยู่ในพ,พิจิ่าไม่ได้ไม่ได้ราศีตุลน,นะครับก็คือปกติเนี่ยเวลาเวลามางานหรือแม้กระทั่งงานอื่นนะครับก็แอฟทัางสอ,อนก็จะเป็นคนที่พูดน้อยไม่ใช่พูดน้อยเดียวด้วยพูดช้าด้วยนะครับคือจะจะจะน้อยและช้าที่สุดนะครับแต่ว่าในงานวันนั้นเนี่ยก็แปลกนะที่ที่ <ๆ S 1> คุณแอนเนี่ยพูดน้อยกว่าน้อยกว่าน้องแอฟนะก็ไม่คิดว่าเขาจะได้รางวัลนะแต่แต่สุดท้ายพอ จับฉลากออกมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคนที่ได้ที่หนึ่งได้รางวัลใหญ่ที่สุดในปีนี้ก็เป็นคุณแอนทองผสมไป<ช>ครัแบแอปแแอาจจะได้รางวัลที่ดีติดตัวอยู่แล้วเขาเอารางวัลมาด้วยใช่ใช่ค,คือคือตอนแรกเนี่ยคนคนสุดท้ายเช่ท่านเห็นในในคลิปะฮะก็จะมีคุณแอนกับนนท์กุลนะครับ แล้วมันก็จะมีรางวัลมันเป็นจริงร้อยจริงล้านนะมันก็มีซองหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็อีกอันล้านหนึ่งนะครับแล้วแล้วแล้ว,ลวคุณแอนก็ก,นกำลังจะไปจับผมก็จะไปแตะคือแตะแล้วมันเป็นของเรานะครับแต่น้องนนท์เนี่ยอาจจะไม่ได้ยินนะ <c oughs> น้องนนท์ก็ถือถือเป็นการ์ดแต่งเลยนะครับนะค,คืออ่าถือเลยนะฮะก็ได้เป็นเจ้าของทันทีนะฮะก็ได้ได้ไปร้อยหนึ่งพี่ช้างงงเมื่อกลางที่อยู่ดีพี่แอนเงียบเพราะปกติพี่แอนจะ ใช่ใชคือคือคือปกติเราเราก็เจอกันมาหลายปีแล้วนะครับในในงานปีใหม่ที่ที่บ้านของคุณแป้งเนี่ยนะครับแต่ว่าครั้งเนี้ยเขาเงียบเงียบผิดปกติเขาเงียบเงียบก่อนที่จะพูดไม่เหมือนอ้ํานะคืออ้ําก่อนพูดเนี่ยพูดหัวพูดทั้งงานเลยนะครับแต่ว่าพอบอกว่าให้เงียบปุ๊บเนี่ยปิดวาจาทันทีนะครับแต่ว่าคุณแอนเนี่ยเ,เขาเขาเขื่ข่เงียบเงียบเพราะอาจอาจจะเดินทางหรือว่าช่วงนี้งานเยอะอะไรแบบนี้อาจจะเหนื่อยในขณะที่แอปซึ่ง เพิ่งหายป่วยเนี่ยจริงๆควรจะควรจะเงียบกว่าอ่าแต่ครั้งนี้มีร้องเพลงคู่ด้วยอ่าอย่างว่าคนมีความสุขนะเขาก็พูดเยอะเป็นธรรมดาตั้งนที่เราให้เขาไปเมื่อปีที่แล้วของพี่แอนมันเห็นผลปปีนี้มันผมเห็นผลดีเลยมากเลยเห็นผลไปเห็นผลไปปีหนึ่งกบแต่ผมว่าของเหล่านี้ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องความสนุกสนานนะแล้วก็เป็นเป็นของขวัญที่ที่ที่ทางคุณแป้งเขาเมตตานะก็มอบให้คือไม่ได้ คงจริงๆใครได้ก็เหมือนกันเพราะว่าก่อนจะไปถึงรอบนั้นเนี่ยก่อนที่ก่อนจะถึงรอบชิงเนี่ยรอบรองเนี่ยเป็นผมกับกับคุณแอนอก็คือจับว่าใครจะได้เข้ารอบชิงซึ่งซึ่งเราเป็นหมอดูเนี่ยเราไม่ค่อยมีดวงหรอกเราดูดวงให้คนอื่นได้แต่ว่าดวงเราไม่ค่อยมีก็บอกคุณแอนว่าผมน่าจะไม่ได้หรอกคือผมเลือกเนี่ยเชื่อว่าอีกกล่องหนึ่งก็น่าจะเป็นของของคุณแอนแล้วก็เป็นของของคุณแอนเขาจริงๆอ่า คงคงต้องคือผมไม่ได้ห่วงเรื่องเงินล้านเท่าไหร่ผมห่วงเรื่องคำสัญญาที่บอกกันไว้ว่า,า,า,าคือพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอบอกว่าเนี่ยปีนี้เนี่ยอ้ำจะต้องขอสองสิทธิ์เพราะว่าจะมีคนมานั่งด้วยนะแล้วผมก็บอกไปแล้วนะอ้ําก็ควรจะมีได้แล้วนะครับนะครับแต่ปรากฏว,ว่าสิ่งที่อ้ําทำก็คืออ้ำไม่ออกจากบ้านเลยอันนี้ไม่เกี่ยวกับดวงแล้วเออมันบัลเจอแต่ไรเดอร์ <laughs> วันเจอไรเดอร์กับผู้รับเหมาที่มาซ่อมบ้านนะครับก็ยังเป็นสิทธิเดียวอยู่แต่อ้ําก็ย้ําในงานว่าปีหน้านะครับก็น่าจะต้องมีคนมาแล้วก็ตามดวงเนี่ยปีหน้าก็เป็นปีที่ดีมากไม่ใช่รถไฟขบวนสุดท้ายนะเป,นเ,เ,ย <laughs> เป็นรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับถือเว่าเข้าชาชาลาบุก็แบบ <laughs> เป็นรถไฟความเร็วสูงเลยนะครับก็าทายไว้ก่อนนะครับถ้ามันไม่เกิดก็โทษอ้ําแหละ ไม่ตอบําว่าแต่ละแต่ละคนก็มีนโยบายเรื่องความรักไม่เหมือนกันนะบางคนก็รู้สึกว่าอยู่กับเพื่อนอยู่คนเดียวแล้วก็มีความสุขแต่คนคนที่ดวงจะสละโสดเนี่ยมันเหมือนกับมันมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าเราจะคว้าโอกาสนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราจะเลือกอยู่จะบ้านแล้วก็เลี้ยงหมาอย่างเดียววันๆเจอแต่ไรเดอร์ หรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ถ้าเกิดใน,ในเชิงดวงเนี่ยกลุ่มราศีปีหน้าเนี่ยอย่างพวกราศีพิจิกเองเนี่ยก็เป็นราศีที่ดวงดีนะครับเป็นราศีที่มีมข่าวดีทั้งเรื่องของงานเรื่องชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักด้วยก็ตามแ <ML S 1> รัว่าดูท่ามก็คือมีศิละโสมีศิลปะโสดแต่ว่าเพื่อนเขาเยอะใครจะเข้ามากคงต้องต้องฝ่ากำแพงกรรมการกรรมการเยอะคณะกรรมการเยอะครับ ที่เราลุกโตดินเนอร์มาทุกปีคิดว่าก้าอีปีหน้าจะได้ใช้ไหมครับผมว่ามีสิทธิ์นะเพราะว่าอําก็สี่สิบกว่าแล้วนะเออ <c oughs> โอเค <c oughs> มีสิทธิ์มีสิทธิ์เพราะว่าปีหน้าเนี่ยคือคือด้วยด้วยดวงน,นี้ในทางดวงเนี่ยด้วยราศีเขาเนี่ยก็เป็นราศีที่ที่เปิดละเหมือนเหมือนฟ้าเปิดแล้ว,ลวก็โอกาสที่ดีก็มีเข้ามา อาจจะต้องออกจากบ้านด้วยคือคือความรักมันมันไม่ได้หล่นมาจากฟ้านะมันต้องออกไปเจอผู้เจอคนอะไรบ้างแล้วบางทีออกไปเจอก็เจอแต่เพื่อนเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อนกลุ่มเดิมๆ,ๆอ่ะมันไม่ได้เจอใครใหม่ๆนะผมว่าผมว่าก็ปีหน้าก็น่าจะเป็นปีที่น่าจะมีข่าวดีแล้วก็ได้สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลเพิ่มขึ้นอีกสิทธิ์หนึ่งครับแนะนําไปแล้วจะนี่จะเป็นดีลีทพวกแอปช้อปปิ้งออนไลน์อะไรให้หมดแล้ว จะได้ไม่ต้องซื้อของเ<ม>ออจะได้ไม่ต้องซื้อของอยู่บ้านจะได้ออกไปข้างนอกบ้างจะเป็นลบแอคเคาท์ออกให้หมดแล้วเนี่ยครับ<อ>ใช่ใช่รรจริงๆก็คงคงเป็นข่าวดีเรื่องงาน,นถ้าอันนี้พูดเป็นาราศีได้นะครับก็คืออย่างอย่าง,ยางกลุ่มราศีตุลเนี่ยก็ก็เป็นราศีที่เรื่องงานก็มีความก้าวหน้านะครับคือราศีตุลเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีแห่งชื่อเสียงความปัง นะครับโชคจากเรื่องของทางไกลหรือว่าต่างประเทศก็ถือถือว่าเป็นเป็นราศีที่ดวงดีเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนแหละครับบางคนเขาเขาเลือกงานเขาอาจจะไม่ได้เรื่องอื่นว่าจะเบาลงอ่ามันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นอยากจะโฟกัสหรือว่ามีมีเป้าหมายชีวิตในปีหน้ายังไงด้วยครับแล้วอย่างไร,รอยากเีแอปหมอช้างเขาดูพื้นฐานดวงพี่แอปเราเป็นยังไงเพราะว่าไหนคนอยากเป็นพี่แอปอ๋อสมบูรณ์ทุกอย่างเขาก็แอปว่าพื้นฐานดวนเป็นคนดีเลยนะครับอ๋อ วันนั้นไปร้องเพลงก็ต้องบอกนักดนตรีให้เล่นช้าลงเออเป็นเวอร์ชันที่ช้าจุดเท่าที่เคยฟังมานะครับ <Buffalo> <todo ello> แลแ้วเปนจริงจริง app <im k> จริงๆน้องแอป,ปก็รู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้วนะคือคือก็คืออาจจะไม่ต้องดูดวงหรลกแต่ว่าเขาผมว่าเขา,เนนนาก <im k> ็เป็นคนน่าร <im k> ักแล้วก็เป็นคนเป็นคนที่เรียกว่าให้ให้ความจริงใจกับคนรอบข้างนะคือคือไม่ใช่เฉพาะ ตัวเราอย่างเดียวนะผมก็เห็นเขาก็ดูแลครอบครัวดูแลทีมงานดูแลคนรอบตัวได้เป็นอย่างดีนะแล้วก็พื้นฐานดวงนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่ชีวิตก็ทุ่มเทนะเวลารักใครเขาก็จะเต็มที่เต็มร้อยแล้วก็ดูแลเทคแคร์แบบได้เป็นอย่างดีใครใครได้แอปไปเป็นคู่เป็นแฟนก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากนะครับชใช่อ่าวงนี้เรื่องงานโฟ,ฟ,ฟกัสเรื่องงานอ่า ใช่อ่าวอ่าวช่องไหนเดตติ้งตกไปแล้วเนี่ยจะเตือมียันอยู่หลังป้ายเนี่ยมียันโผหมูหมูสุดไม่ไม่แ่แต่สิ่งที่เกิดครับธนูใช่ไหมฮะธนูเป็นหนึ่งในสามของราศีที่ดวงดีในปีหน้านะครับเบอร์เบอร์หนึ่งในปีหน้าเนี่ยเอาเอาเอาเบอร์เอาเบอร์สามก่อนนะเบอร์เบอร์สามที่ผมชอบเนี่ยก็คือราศีพฤษภ นะครับาราศีพุธศเป็นราศีที่ดีเรื่องการเงินนะครับนิ่งเลยไม่มีใครเกิดราศีนี้เลย <c oughs> เป็นราศีที่ที่ที่การเงินการเงินดีมากนะครับถ้าเรื่องของความรักเนี่ยจะเป็นราศีธนูนะครับอ่าราศีธนูธนูเนี่ยเป็นราศีที่ดวงดวงความรักดีดวงเรื่องงานดีมากมีคนเขาจะเป็นและเป็นราศีที่ผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือแล้วก็ เบอร์หนึ่งที่ดีสุดของปี2 5 1 8เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะครับนะครับ15มิถุนาถึง16กรกฎาคมนะครับเมถุนนี่เป็นน u m b บ r รวันของปีหน้าได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภนะครับค<ม>ิดแล้วก็ตั้งใจแล้วไว้เนี่ยก<ม>็จะมีสิ่งใหม่ๆที่ได้เข้ามาในปีหน้าด้วยครับและสามราศีที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมรับคือคือญาตหนึ่งดาวเดินอะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่ที่ต้องเตือนเนี่ยนะครับคือคือต้องบอกก่อนว่าดวงมันก็มีทั้งดีแล้วก็ ไม่ดีนะครับเราไม่มาทายเอายอดวิวนะคือแบบ12ราศีรวยหมดดีที่สุดในรอบ12ปีทุกวันไม่เอานะคือที่ต้องเตือนอ่ะอย่างแรกคือเอาราศีสิงห์ก่อนนะครับคือราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นราศีที่พระเสาร์เข้าพระราหูมีผลอะไรเงี้ยและดวงดาวมันก็ค่อนจะแรงนิดนึงอันนี้ก็ต้องระวังใน,ในเชิงของเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนี่ต้องระวังอันที่2ก็คือราศีกันนะครับราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ภาระเยอะงานหนักมากนะครับแต่ว่า คนที่ทําอาชีพอิสระก็จะดีนะก็เหมือนกับคุณจะมีโอกาสค้าขายดีแหละแต่ว่าคนที่ทํางานประจำาอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็ที่ต้องเตือนมากสีเ่เุดก็คือราศีมีนนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยปีหน้าดาวเสาร์จะย้ายปี68เป็นปีที่ดาวเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายเข้าที่ราศีมีนโดยตรงนะครับดังน,นั้นเรื่องสําคัญที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของสุขภาพนะครับก,ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพอันนี้อาจจะใช้ดวงไม่ได้อย่างเดียวค,คือคงต้อง ดูแลด้วยจากตัวเราเองด้วยนะครับก็เป็นสมราศีที่หมั่นทําบุญดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับคือผมว่าต้องต้องเยอะกว่านี้นะเพราะว่าต้องต้องเยอะกว่านี้นะครับคือเพราะว่าอย่างที่บอกปี68เนี่ยมันไม่เหมือน67อย่างหนึ่งคือเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยดวงดาวเปลี่ยนเยอะมากจริงมันเปลี่ยนพร้อมๆกันในเดือนเดียวนะก็คือพระเสาย้ายาศีพระราหูย้ายราศี ดาวพฤหัสงดากราศีคือปกติอีเวนต์พวกนี้มันจะกระจายกันบางทีกับต้นปีบ้างบางทีก็แต่เนี้ยมันเป็นแบบ3อีเวนต์ใหญ่มันรวมกันในเดือนเดียวกันซึ่งมันส่งผลเอฟเฟกแน่นอนแล้วก็พระราหูเนี่ยก็เป็นตัวแทนของวงการบันเทิงเวลาเราพูดถึงคําว่าวงการบันเทิงเนี่ยก็จะมีดวงดาวที่เป็นตัวแทนก็คือพระราหูนะครับซึ่งพระราหูเนี่ยก็จะมีการ ขยับแล้วก็ส่องแสงที่สว่างในทางดวงมากในปีหน้าดังนั้นก,ก็ฝากจับตามองในปีหน้านะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้เกิดที่พิษภามอาจจะเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาอะไรแบบนี้แล้วนะครับก็ใครที่ที่ชอบเรื่องข่าวบันเทิงอะไรอย่างนี้ผมว่าปีหน้าก็จะจะ,จะค,คึกคักตื่นเต้นกว่าปีน,น,น,ปนี้ตื่นเต้นกว่าปีนี้ตื่นเต้นกว่าปีนี้ ตื่นเต้นกับปีนี้เรื่องเรื่องดีๆก็ไม่ค่อยเป็นข่าวอยู่แต่ว่าครึ่งปีแรกก็คือหนักแต่เริ่มครึ่งปีแรกก็ตัใจอ่าใช้คำว่าครึ่งปีแรกได้อ่าใช้คำว่าครึ่งปีแรกก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะครับผมผมว่าแรงกว่านะมันแรงขึ้นนะเพราะตุลาตุลาที่ผ่านมาเนี่ยกันยาตุลาเนี่ยมันเป็นเรื่องของดาวอังคารซึ่งไม่ค่อยมีพลังมันหมายถึงเรื่องของการมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีแต่ว่า ช่วงเมษาพฤษภาของปีหน้าเนี่ยมันทั้งเรื่องมันไม่ใช่แค่คดีความและมันทั้งเรื่องอุบัติเหตุการสูญเสียหรืออะไรเงี้ยคือมันมีมันมีเรื่องที่ที่แรงกว่านั้นอ่าไม่ฮะในในในเมษาพฤษภาปีหน้าหมอช้างสึงหนึ่งคำว่าปีนี้อะไรที่ไม่ได้เห็นในวงการบันเทิงก็ได้เห็นปีหน้ามันจะเป็นอย่างนี้หรือว่ามันมากกว่าผมว่าปีปีหน้าเป็นเป็นขั้นกว่าอ่าอะไรที่ที่ไม่เคยได้เห็นมันมันก็จะเป็นเป็นขั้นกว่าใน ในใน,ในปีหน้าจริงมีการบอกให้เตรียมตัวกันยังไงบ้างหรือว่าถ้าต้องแนะนำคือจริงคือจริงๆผมก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือดวงมันก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะคือพอรู้ว่าอะไรแรงก็ทำให้มันถูกต้องอะ่ะคือผมว่าใช้ชีวิตให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็คงไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ในในทางการทำบุญก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในช่วงจะกใกล้ปีใหม่เนี่ยก็อยากจะแนะนำนะคใครที่แบบอยากจะสวดบนข้ามปีผมว่าหลายๆวัดก็ มีการจัดกันนะครับโบราณก็มีความเชื่อว่าปีใหม่เนี่ยเราเราเริ่มด้วยหลักชัยของชีวิตนะฮะก็คือการไปขอพอรกับศาลหลักเมืองนะครับซึ่งศาลหลักเมืองก็ในหลายๆจังหวัดก็มีศาลหลักเมืองอยู่นะครับเราก็ไปไปขอพอรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแล้วก็สําคัญสุดก็คือการทําบุญเรื่องของความกตัญญูนะครับคนเราเนี่ยบางทีไปทําบุญไหว้พระก้าวัดแต่ว่าบุปการีไม่เคยดูแลเลยเนี่ยนะอันนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์นะก,ก็เริ่มต้นด้วยบุญจัก ที่บ้านของเรานะครับดูแลคนแกล้ชิดคนรอบตัวแล้วก็ออกไปสแสวงหาเติมสิ่งดีๆให้กับเราเพื่อจะได้มีแรงสู้ในปีหน้านะครับแล้วก็ในปีหน้ารับรองว่าคอนเทนต์สายมูเนี่ยมาแรงแล้วก็จัดเต็มแน่นอนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ